เพราะว่าหลายคนคิดว่าการจัดการเวลามันคือการจัดการเวลาอ่านหนังสือ แต่จริงๆแล้วมันคือการจัดการทุกอย่าง หมายถึงว่าเวลาออกกำลังกายด้วย เวลานอนด้วย เพราะว่าถ้าอื่นๆใดๆเนี่ยมันดี ตอนที่เราอ่านหนังสือก็จะมีคุณภาพ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MindventurePodcast พื้นที่เล็กๆให้ใจได้พัก รายการที่จะช่วยคุณกลับมาดูแลใจในช่วงมหาวิทยาลัย ดิฉันแกงส้มชนาการขจรเสรีค่ะ
และสวัสดีครับกับผมสรวิมลแก้วครับชื่อเล่นชื่อตาต้าซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะว่านี่คือ Podcast ใหม่และเป็น Podcast ที่เราจะตอบโจทย์ในเรื่องของมหาวิทยาลัยของทุกท่านกันเนาะซึ่งวันนี้เราขนประเด็นที่น่าสนใจประเด็นหนึ่งในที่คิดว่าเด็กมหาวิทยาลัยทุกคนต้องเจอนั่นคือประเด็นเรื่องของการศึกษาและก็การเรียนในมหาวิทยาลัยซึ่งพี่แกงส้มเองก็เหมือนกันพี่แกงส้มเองก็ต้องเจอมาแล้วเพราะว่าพี่แกงส้มก็จบจากรั้วมหาวิทยาลัยซึ่งประสบการณ์ก็สูงแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ตาต้าก็เพิ่งเข้ามหาลัยด้วย วันนี้เราเลยจะได้มาคุยกันในมุมมองของคนที่ยังเรียนอยู่และคนที่
ที่
มาจบแล้ว แล้วมาแชร์กันแบบรุ่นพี่รุ่นน้องละกันค่ะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวเริ่มต้นเดี๋ยวลองให้คนที่ เป็นผู้อาวุโส ในรั้วมหาวิทยาลัยเป็นคนได้ลองแชร์ดูก่อนนะครับว่าเฮ้ยในชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยประสบการณ์ที่ได้เจอเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนมันเป็นอย่างไรครับพี่แกงส้ม
ค่ะ ค่ะ ถ้าย้อนกลับไปพี่เรียน BBA จุฬานะคะ ก็คือคณะพาณิชยศาสตร์และก็การบัญชีนั่นเอง แต่พี่ไม่ได้เรียนบัญชีนะ พี่เรียนสาขาบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ ซึ่งการเรียนเนี่ย ถามว่ายากไหมก็ต้องปรับตัวพอสมควรเลยในสมัยนั้น เพราะว่าเราก็เรียนจากโรงเรียน English Program ก็คือเรียนสอนภาษามา แล้วพอมาเรียนหลักสูตรนานาชาติมันก็เหมือนท้าทาย เพราะเราก็ต้องเรียนหลายๆอย่างเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีเนื้อหาใหม่ๆมากมาย ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียว เพราะว่าเราก็อยากทำกิจกรรมด้วย ฉะนั้นการเรียนที่หนักอยู่แล้ว เราก็ต้องแบ่งเวลาไปทำกิจกรรมอีก
อืม
ฉะนั้นมันก็มีหลายด้าน แล้วกิจกรรมก็ไม่ง่ายนะตาต้า
อืม อืม
สมัยนั้นชมรมอ่ะก็ต้องแย่งกันเข้า
อืม
แบบว่าสมัครเราต้องสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ก็ไม่ผ่าน คือมันคัดโหดมากยิ่งกว่าสัมภาษณ์เข้าฝึกงานอีกอ่ะใช่ค่ะ
ตาต้าเรียนสังคมศาสตร์เนาะเอกจิตวิทยาพัฒนาการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ
นะครับทีเนี้ยเข้าไปเรียนเดือนแรกอะเราเหมือนกับกบเพิ่งออกจากกะลา
อืมค่ะ
เราอยู่ในสังคมที่มันเป็นวัยมัธยมเนาะซึ่งมันก็ใหญ่แหละใหญ่พอสมควรแต่พอไปเจอสังคมในรั้วมหาวิทยาลัยที่มันมีความคำว่าอิสระเข้ามา ทั้งในด้านของการใช้ชีวิตเองและในเรื่องของการเรียนเองที่มันค่อนข้างที่จะ advance มากกว่าช่วงวัยมัธยมมากๆเลยอะครับก็มีความกดดันแล้วก็มีความท้าทายมากกว่าวัยมัธยมอะพี่แกงส้มซึ่งตาต้าเองก็รู้สึกว่ากำลังปรับตัวอยู่นะตอนนี้ตัวเองก็ยังรู้สึกว่ากำลังจะปรับตัวให้เข้ากับรั้วมหาวิทยาลัยได้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะแล้วเรื่องหลักๆที่ต้องปรับตัวส่วนใหญ่คือเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องหลักๆเลยเนาะวันนี้เราพูดถึงเรื่องการเรียน
ค่ะ
สิ่งแรกที่จะต้องปรับตัวคือการใช้ชีวิตแล้วก็เวลา เราต้องปรับตัวในการที่เราจะต้องมีเวลาให้การเรียนมากขึ้นเราต้องมีเวลาในการแบ่งเวลาที่ชัดเจนว่าเวลาไหนจะทำอะไรแล้วเราก็ต้องวางแผนการเรียนพร้อมกับการปรับตัวโดยการที่เราต้องเปลี่ยน
ค่ะ
mindset ว่าเฮ้ย เราอยากที่จะแบบเรียนให้เก่งขึ้นเราทำยังไง เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการเรียนซึ่งคิดว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะเห็นรูปเห็นร่างของมันบ้างแล้วพี่แกงส้มเรียนอยู่ที่จุฬาครับพี่แกงส้มมีการปรับตัวกับรั้วมหาวิทยาลัยอย่างไรถึงจบออกมาได้แบบมีคุณภาพขนาดนี้
ก็ขอบคุณมากค่ะก็
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยหลักๆก็คือ ตั้งใจเรียนก่อนเพราะว่า
อืม
ยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงในตอนแรกก็คือ
อืม
ก็พยายามเข้าห้อง ให้ได้มากที่สุด <chuckles> วงเล็บให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็เหมือนพี่อาจจะจับให้ได้ว่าวิชาเนี้ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องไหนอาจารย์คนเนี้ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องไหนเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเน้นแบบ ออกข้อสอบตามหนังสือเลย บางคนเป็นแนว Open Book บางคนเป็นแนวโปรเจกต์คือเราต้องเข้าใจอาจารย์ก่อน แล้วก็เข้าใจวิธีการออกข้อสอบวิธีการให้คะแนน
อืม
แล้วเราก็เหมือนทุ่มเท ไปทางนั้น เพราะว่าถ้าเราต้องจำทุกหัวข้อในทุกวิชามันก็แทบจะเป็นไปได้ยาก ส่วนอันที่สองเนี่ยคือการจัดการเวลา
อืมอืม
เพราะว่าหลายคนคิดว่าการจัดการเวลามันคือการจัดการเวลาอ่านหนังสือแต่จริงๆแล้วมันคือการจัดการทุกอย่างหมายถึงว่าเวลาออกกำลังกายด้วยเวลานอนด้วยเพราะว่าถ้าอื่นๆใดๆเนี่ยมันดีตอนที่เราอ่านหนังสือก็จะมีคุณภาพหลักๆพี่ก็จะแบ่งเวลาใช้ planner เนาะส่วนใหญ่ก็ใช้สมุด planner ย้อนยุคสมัยพี่ตอนนั้นคนยังไม่ฮิตใช้ iPad กันขนาดนี้
อืม <chuckles>
ก็คือเขียนใส่สมุดนั่นแหละพี่เอาง่ายๆเลยก็คือช่วงเช้าก่อนไปเรียนแล้วก็ตอนนั้นพี่เรียน9โมงถึงบ่าย4คือช่วงเช้าก่อนไปเรียนช่วงเรียนคาบแรกช่วงเรียนคาบที่2ก็คือ9โมงถึงเที่ยงบ่ายโมงถึง4โมงแล้วก็ช่วงหลังเลิกเรียนแบ่งเป็น4ช่วงหลักๆไปเลย ซึ่งส่วนตัวพี่ก็จะทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนในช่วงเช้าก่อนไปเรียนเพราะว่าตอนหลังของวันมันจะยุ่งมากฉะนั้นช่วงนั้นสมมติใกล้สอบเช้าเลยพี่จะอ่านหนังสือแล้วก็หรือถ้าช่วงนั้นไม่ใช่ใกล้สอบเป็นทำกิจกรรมอย่างอื่นเช้าก็จะวางแผนกิจกรรมอะไรที่สำคัญหลังเลิกเรียนก็ส่วนใหญ่จะเป็นทำกิจกรรมหรือไม่ก็ใช้เวลากับครอบครัวหรือว่าออกกำลังกายใดๆนะตาต้าแบ่งยังไงอะ
อืมอืม ของตาต้าครับตาต้าส่วนใหญ่จะแบ่งเวลาแบบตาต้าจะจดลงตารางไอ้พวก calendar พอดีว่าสมัยใหม่นิดนึง <giggles>
ค่ะค่ะ
<laughs> ตรง Calendar ที่มันไปอยู่ในแอปอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเตือนว่าเราต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันเนาะแล้วอีกอย่างก็คือ เรารับอะไรหลายๆอย่างเข้ามาตาม limit ของตัวเองเรารู้ว่าตัวเองอะ limit อยู่ที่ระดับไหน ในแต่ละวันเนาะเราจะรับทุกสิ่งเข้ามาให้เพียงพอต่อ limit ของตัวเองแล้วเราก็จะแบ่งเวลาโดยการที่ตาต้า จะทำเป็นกิจวัตรเนาะตาต้าคิดว่าเรื่องของการอ่านหนังสือการเรียนเองอะตาต้าจะทำให้เป็นกิจวัตรว่าแบบ1วันเนี่ยเราต้องอ่านอย่างน้อย1ชั่วโมงแล้วพอทำไปเรื่อยๆอะการแบ่งเวลาแบบเนี้ยมันก็จะกลายเป็นกิจวัตรประจำวัน
อืม
ซึ่งมันก็จะกลายจากคำว่าเฮ้ยเราต้องฝืนทำมันอะจนกลายเป็นว่าเฮ้ยนี่คือนิสัยแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละวันให้ได้ใช่ครับเมื่อกี้ผมแอบเห็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆพี่แกงส้ม
อืม
พี่แกงส้มมีการแบ่งเวลาที่ชัดเจนมากเนาะแล้วในมุมของตาต้าเองตาต้าคิดว่าการแบ่งเวลาเป็น4ช่วงอะแล้วมีการจัดลำดับความสำคัญอีกอะตาต้าอยากรู้เลยพี่แกงส้มเกิดผลสำเร็จหรือว่าแบบมีผลอะไรบ้างไหมจากการใช้ตารางตัวเนี้ยตลอด4ปีที่เรียนในรั้ว
ค่ะ ก็
มหาวิทยาลัย
ผลอย่างแรกเลยก็คือคะแนนพี่ก็จบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ
อืมครับผม
แล้วก็ ไม่ได้ขิงเลยขิงมาทั้งส่วนแล้ว แล้ววันที่สองก็คือพี่ทำกิจกรรมหลายอย่างมากเป็นประธานชมรม
อืม
House Prize at จุฬาหรือว่ากิจกรรมนานาประเด็นเช่นแบบว่าเป็น
อืมๆ
Co-founder Coach by Champ แล้วก็อื่นๆอีกใดๆให้น้องๆได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วการจัดเวลาเป็นพื้นฐานที่ทำให้เราได้ไปถึงสิ่งนั้น
ครับ
น้องวัยมหาลัยมักจะเจอเรื่องว่า รับงานมากกว่าที่ตัวเองประเมินไว้ว่าจะทำได้ เหมือนอาจจะคิดว่าตัวเองทำได้ประมาณ 1,000 แต่ความจริงอาจจะทำได้แค่100
อืม
แต่ว่าเพราะว่าอาจจะยังไม่มีประสบการณ์มากพอด้วยทำให้ประเมินสูงกว่าความเป็นจริงแล้วสุดท้ายก็เหนื่อยล้าเครียดฉันก็แอบอยากแชร์เทคนิคในการประเมินตัวเองเหมือนกัน
อืม
พี่คิดว่าเทคนิคอันหนึ่งก็คือหลายคนจะประเมินจากเวลาโอเค น้องคิดว่าถ้าวันเสาร์ว่างอะไปทำได้วันอาทิตย์ตารางยังว่างไปทำได้ก็คือประเมินจากเวลาแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งอื่นๆที่ต้องประเมินคือพลังงานด้วย
อืมๆ
พลังงานก็แบ่งเป็นหลายแบบเช่นพลังงานสมองสมมุติว่ามันเป็นช่วงใกล้สอบซึ่งสอบมันจะเป็นความคิดเชิงวิชาการเยอะแบบใช้สมองเยอะแล้วงานกิจกรรมเสริมที่เราทำดันเป็นแบบแข่งเคสที่ใช้สมองเยอะอีกสมมุตินะ
อืม
มันก็เหมือนกับ overload สมองในช่วงนั้นแล้วแม้อีกอันหนึ่งคือร่างกายเช่นแบบว่าเราอยู่ในชมรมบาสแล้วก็ซ้อมบาสหนักแล้วแล้วก็มีรับงานเสริมที่ต้องใช้ร่างกายเดินทางไปต่างจังหวัดอีกคือถ้าเราหนักฐานใดฐานหนึ่งมากเกินไปเนี่ยถึงแม้เวลาฉันจะว่างเสาร์อาทิตย์ฉันจะว่างแต่เหมือนพลังงานมันไม่พออะมันก็จะล้มได้ค่ะ
อืม อืมครับ อืมครับซึ่งน่าสนใจมากๆตรงที่ว่าเราอยากจะให้ผู้ฟังได้เห็นว่าจริงๆแล้วเวลาเนาะมันก็แปรผันตรงกับพลังงาน
ใช่
สิ่งที่เรามี เราอาจจะมีเวลาเนาะแต่ในทางกลับกันมนุษย์เองก็มีพลังงานที่จำกัดในแต่ละวันเนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ได้บอกว่าคุณให้คุณจำกัดตัวเองให้อยู่แค่นี้ว่าคุณทำได้แค่นี้แต่นั่นคือการเสริมประสบการณ์ตัวเองผ่านการใช้ชีวิตในแต่ละวันไปเรื่อยๆเพื่อที่จะทำให้บ่อเก็บพลังงานในใจของเรามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วคุณก็จะทำอะไรได้เยอะขึ้นตามจังหวะเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงวันเนาะ
จริงเลยค่ะตาต้าคือแต่ก็ต้องบอกว่าวัยมหาลัยเป็นวัยที่ energy สูงสุดแล้ว
อืม ครับ <laughs>
คือถ้าสมมติผ่านมา10ปีสมัยอายุ20กับ30เหมือนร่างกายเราอาจจะเหนื่อยง่ายขึ้นได้ถ้าเราไม่ได้ฟิตเท่าเดิมเนาะฉะนั้นก็เรามีข้อดีมีต้นทุนที่ดีสำหรับอายุที่ยังเด็กสุดท้ายแล้วก็กลับมาที่3อย่างก็คือกินนอนออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอก็คือเหมือนเป็นคำที่คุณหมอหรือใครๆก็จะพูดเป็นเบสิก
ซึ่งทริคง่ายๆที่พี่แกงส้มแชร์เมื่อกี้เนาะนอกจากเรื่องของการจัดการเวลา4ช่วงที่แชร์ในช่วงแรกแล้วนะครับแล้วก็เรายังมีการพูดถึงเรื่องของพลังงานด้วยเนาะพลังงานที่มันเกิดขึ้นว่าเวลากับพลังงานมันเป็นของคู่กันให้เราดูแลพลังงานใจพลังงานร่างกายของเราให้ดีเนาะแล้วก็เราก็จะสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้มากกว่าที่เราคิดแล้วก็สุดท้ายเรื่องของการติ๊ก3สิ่งสำคัญในชีวิต
ค่ะ ใช่ค่ะ
กินนอนและออกกำลังกายนะครับทุกคน นอกจากคุณจะมีเวลาไปเรียนแล้วเนาะคุณมีเวลาทบทวนคุณมีเวลาไปทำอะไรแล้ว3สิ่งนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะนำพลังงานชีวิตนำพลังงานร่างกายกลับมาเพื่อที่จะหมุนเวียนไปใช้ในแต่ละวันได้เนาะซึ่งทริคง่ายๆ3ทริคนี้ก็สามารถที่จะไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงได้ง่ายๆสั้นๆขอเพียงแค่คุณใส่ใจกับมันมากพอนะครับ
จริงค่ะวันนี้โหคุยกันแป๊บเดียวนะคะก็จะปิดรายการอยู่แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม
ครับ
Podcast ของเรานะแล้วก็ขอให้ได้เป็นพื้นที่เล็กๆให้ทุกคนได้กลับมาพักใจกันในทุกๆวันหวังว่าจะมีประโยชน์และอย่าลืมติดตามนะคะ MindventurePodcast ติดตามได้ที่ไหนคะตาตา
ครับเราก็จะมีทางเพจ MindVenture เองนะครับผมแล้วก็เรามี YouTube ด้วยไหมพี่
ใช่ค่ะ YouTube MindVenture หรือว่า
ใช่ ครับ
Instagram MindVenture Team นะคะ
My Venture ที
MindVenture เราก็รับจัดอบรมให้ทั้งวัยมหาลัยผู้ใหญ่ในองค์กรนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ www.mindventure.co.th ค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ